เห็นไหมครับทุกคนครับนี่ตรงนี้ห้ามนะครับนะ ห้ามกลับรถนะครับตรงนี้ แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสน.หลักสองก็ ทำได้ครับนะ นะครับ ท่านก็ทำได้เนาะเออพานี่ครับเนี่ย <laughs> ประชาชนนะครับนะห้ามกลับรถนะครับตรงนี้ เออไม่อยากจะใช้คำว่าบังอาจนะ <laughs> นะครับนี่ครับ อืม นี่นะครับแบบนี้ทำไมจับไหมเออพอมาเป็นนะครับนะ นี่นะครับ เป็นยังไงเป็นยังไงนะครับนี่ตัวตึงเลยนะครับนะ สวัสดีครับว่าสั้น เรียบร้อยสิครับนะสวัสดีครับสวัสดีวันเสาร์ที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา ห้านาทีครับ อ่านะครับตรวจสอบกันยับเลยนะครับ แต่ตัดไปเป็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเห็นไหม นี่ เออนะครับตรงนี้นะครับห้ามกลับรถนะครับโอ้โหนะครับนะนี่สน.หลักสองนะครับมีวินัยจราจรมากๆนะครับตำรวจหมวกทองนะครับเนี่ยตามนี้ เออตัดมาเป็นจราจรนะครับนะ อันนี้ขยันขันแข็งนะครับแม่นะครับโอ้โหท่านผู้ชม นี่แผ่นป้ายทะเบียนไม่ติดนะครับก็เรียบร้อยสิครับงานนี้ อืม บอกเลยครับตำรวจเขาเอาจริงเอาจังนะครับอืม อืมดูสิครับเขาก็ตรวจสอบเขามีอำนาจที่จะตรวจสอบนะครับทุกคน ตามอำนาจหน้าที่ของเขาแหละครับนะก็ถ้าเราไม่มีตำรวจกลุ่มนี้นะครับเผื่อบางทีมีคนลัก ขโมยมานี่ก็นะครับอาศัยตำรวจก็ถือว่าดีนะครับนะ ยืนดักกันผมอยากให้นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยมานั่งเฝ้าอยู่ตรงนี้นะครับ อืมนั่งเฝ้าอยู่ตรงป้อมตรงนี้นะครับเป็นไปได้เนาะ นี่ อยากให้นั่งเฝ้าเลยนะครับทุกคน นี่ครับอันนี้ก็โดนไปนะครับนะถ้าจะโดนก็ข้อหาไม่สวมติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับจับเสร็จเข้าป้อมนะครับเช่นเดิมเช่นเคยเห็นไหม เออเดินถือเข้าไปนะครับเป็นผมผมไม่เดินเข้าไปหรอกผมขี้เกียจเดินเข้าไปนะครับไม่อยากนั่งห้องแอร์ <laughs> เรียบร้อยครับเป็นยังไงครับทุกคน เอ่อ ใครที่ผ่านมาในแยกนี้นะครับท่านผู้ชมติดไฟแดงแบบนี้นะครับคุณต้องสวมใส่หมวกกันน็อกให้เรียบร้อยนะครับอย่าล้ำเส้นอย่าล้ำเส้นเด้อ มาในจุดนี้ครับตรงนี้จะเป็นแยกเดอะมอลล์บางแคถนนเพชรเกษมนะครับด้านขาเข้าตรงท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับที่รถกำลังทยอยนะครับ อ่าไฟเขียวออกมาเนี่ยก็คือมาจากถนนกาญจนานะครับคู่ขนานถนนกาญจนาหรือออกนะครับ อ่าเห็นไหมพูดยังไม่ขาดคำเลยนะครับนะเรียบร้อยไปแล้วเห็นไหม เออเป็นภาพที่สวยงามครับนะ อ่าบอกต่อกันแล้วกันนะครับพี่น้องของดีบางแคครับของดีบางแค ดียังไงก็ดูเอาแล้วกันนะครับนี่เห็นไหม โอ้โหนะครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ อย่าคิดว่าไปบังนะครับนะ ท่องคาถายังไงก็ไม่อยู่เออ ไม่สวมหมวกกันน็อก ท่องยังไงก็ไม่อยู่นะครับ นี่ นะครับอ่าเห็นครึ่งตา นี่ครับ อืม ตาไวมากครับนะ ตาดีดีนะครับนี่ครับก็จัดเต็มที่เต็ม อ่าเต็มร้อยเลยนะครับ นี่ครับ วันนี้เขาจัดหนักจัดเต็มครับ แน่นๆครับในป้อมนะแน่นๆเนื้อเนื้อนะ อืม นี่ครับเป็นคุณสตรีนะครับนะ คุณผู้หญิง ว่ากล่าวไหมนะครับเจอกล้องว่ากล่าวให้หน่อยนะครับนะถ้าเจอกล้องหรือจะเข้าป้อมนะ เออ หรือจะเข้าป้อมดี อ่าหมวกกันน็อกก็มีนะแต่ไม่สวมใส่ กลัวเสียทรงผมหรือเปล่านะครับเออว่ากล่าวหรือยังไงหรือจะเข้าป้อม อืม เออไปนะครับเรียบร้อยครับแบบนี้นะครับ
ผู้มีอุปการะคุณท่านใดลืม
นี่ครับ บอกเลยนะครับนะ
กรุณาติดต่อขอรับคืนได้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์
เออ ไปแล้ว
และหน้าร้านสวนแซมบริเวณชั้นเราค่ะ
เนี่ย ผู้คนก็เข้าเข้าออกออกนะครับนะในจุดนี้ เออ
โปรดทราบท่านผู้มีอุปการะคุณท่านใดลืม
นี่แหละครับเขาเรียกว่าจับเสร็จเข้าป้อมครับ
กรุณาติดต่อขอรับคืนได้ที่เคาน์เตอร์
นี่กำลังทยอยกันเข้าไป
และหน้าร้านสวนแซมบริเวณชั้นเราค่ะ
อืม เป็นสตรีผู้หญิงเขาก็กล้ากลัวนะครับเห็นไหม
โปรดทราบท่านผู้มีอุปการะคุณท่านใดลืมกุญแจรถยนต์
อืม
กรุณาติดต่อ
หมวกกันน็อกนะครับมีอยู่แต่ไม่สวมใส่นะครับนะเออ
และหน้าร้านสวนแซมบริเวณชั้นเราค่ะ
ต้อง นะครับสวมนะครับนะค่าปรับมันแพง อ้าว อะไรเนี่ย ไม่สวมใส่อีกแล้วเนี่ยที่อยู่ตรงนี้หรือมาจากป้อม
โปรดทราบท่านผู้มีอุปการะคุณท่านใดลืมกุญแจรถยนต์กรุณาติดต่อขอรับคืนได้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์
จอดติดอยู่ไฟแดงเนี่ย โอ้นะครับอย่าหาทำนะครับนะ เออโน่น
และหน้าร้านสวนแซมบริเวณชั้นเราค่ะ